สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับในวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันแรกของเดือน สุดท้ายของปี พระธรรมของพระเจ้าที่จะมาถึงพวกเรา ในสดุดีบทที่ 119 นะข้อที่ 33 ถึงข้อที่ 40 ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของผู้เขียน ซึ่งมีคำขอทั้งหมด 9 ขอเรื่องด้วยกันแต่ทุกๆคำขอนั้น จะมุ่งตรงไปที่พระวจนะของพระเจ้า พระคำของพระเจ้านะครับ แม้ว่าจะใช้เรียกคำที่ต่างกันก็ตามเช่น กฎเกณฑ์ กฎข้อบังคับ ธรรมบัญญัติ นะครับกฎหมาย นะทั้งหมดเหล่านี้ก็ให้ในความหมายเดียวกันคือ พระคำ หรือพระวจนะของพระเจ้า มีทั้งหมด9ขอที่ผู้เขียนได้ขอน่าจะเป็นคำอธิษฐานของพวกเรา ด้วยในการที่เราจะอธิษฐาน ซึ่งเป็นคำอธิษฐานที่มีค่ามากสำหรับชีวิตของพวกเรา ผมอยากจะเริ่มตั้งแต่ขอที่1ก็คือขอทรงสอน นะครับ ข้าพระองค์ เพื่อที่จะ รักษานะครับ กฎข้อบังคับของพระองค์นะครับอยู่ในข้อที่ 33ข้าแต่พระยาเวห์ของทรงสอนทางแห่งกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์และข้าพระองค์จะรักษาไว้จนสุดปลาย คำว่าสอนหมายถึงเรียนรู้ นะ พระยาเวห์ พระเจ้าคงไม่ได้มาสอนเราโดยตรงแน่นอน แต่พระองค์สอนเราผ่านทาง พระคัมภีร์ที่ได้บันทึกไว้ที่เราหาอ่านเองและสอนเราผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นหนุนใจพวกเราทุกคนควรที่จะ รับคำสอนเพื่อเราจะได้มีความรู้ เรามีความรู้แล้วเพื่ออะไรครับ อยู่ในข้อที่33ตอนท้ายว่าข้าพงจะรักษาไว้ เวลาเราเรียนรู้ เราควรที่จะทำตาม การที่เรารู้ แล้วเราไม่ได้ทำตามก็เหมือนอย่างยากอบพูดว่าดูตัวเองในกระจกเงาแล้วก็ไป เห็นข้อบกพร่องและไม่ได้ปรับปรุงแก้ไข ขอที่สองขอความเข้าใจอยู่ใน ข้อที่34ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะรักษาธรรมบัญญัติของพระองค์ไว้และปฏิบัติตามด้วยสุดใจความเข้าใจ ในที่นี้หมายถึงความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า การที่เราจะรักษาหรือปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง นะครับ ได้อย่างดีเราจำเป็นต้องมีความเข้าใจก่อน ความเข้าใจนั้นมาจากการที่เราเรียนรู้ มาจากการที่เราอ่านและมาจากการที่เรารับการสอน นะจาก ผู้รับใช้หรือผู้ที่มีความรู้และความเข้าใจ อันนั้นเป็นข้อคิดให้กับพวกเราขอที่3ขอทรงนำทาง อยู่ในข้อที่35ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางแห่งพระบัญญัติเพราะข้าพระองค์ยินดีในทางนั้น ทาง นะครับที่เราจะเดินในโลกนี้ หรือทางแห่งพระบัญญัติหรือทางแห่งพระวจนะของพระเจ้าที่เราทำตามนั้น ไม่ใช่เป็นกฎ คำสอนบังคับทางศีลธรรม ทำให้เรารู้สึกลำบากใจที่จะทำ หรือทุกข์ใจ นะที่จะทำแต่เป็นทางที่นำความยินดีมาสู่นะผู้ที่ปฏิบัติตามหรือผู้ที่เดินทาง ชีวิตที่เราเดินทำตาม นะครับบัญญัติหรือพระบัญญัติพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็น ชีวิตที่นำ ทำไมครับความชื่นชมความยินดี เนี่ยมาสู่ นะครับพวกเราทุกๆคน นะที่ปฏิบัติตาม นะครับอันนั้นเป็นข้อคิด ข้อที่4ครับขอทรงโน้มใจข้า อยู่ในข้อที่36ขอทรงโน้มใจข้าพระองค์เข้าหาพระโอวาทของพระองค์ไม่ใช่ หากำไรที่ไม่ชอบธรรม อันนั้นเป็นคำขอให้ใจของเรา นะครับจดจ่อสนใจอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทำไมครับควรจะ มีนะครับอย่าให้แทนที่จะใจของเราไปจดจ่ออยู่กับเรื่องของ กำไรที่ไม่ชอบธรรมหมายถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับ เรื่องของโลกนี้เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แต่พระคัมภีร์ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะไม่สนใจที่จะทำงานเพื่อได้เงิน นะแต่เราควรจะสนใจในพระวจนะของพระเจ้าก่อน และให้ความสำคัญกับพระวจนะของพระเจ้า และ ก่อนในชีวิตในการงาน ในการหางานในการทำงานของพวกเราแต่ในทางที่ชอบธรรมนะครับ ขอต่อไปนะครับขอหันดวงตาของข้าข้อที่37ขอทรงหันดวงตาของข้าพระองค์ไปจากการมองสิ่งอนิจจัง ขอทรงนะอันนี้เป็น คำขอแสดงว่าผู้เขียนกำลัง ทำไมครับ ในบางครั้งในบางช่วงกำลังมองสิ่งของที่ในโลกนี้ที่อนิจจัง นะ นี่แล้ว ผู้เขียนสำนึก จึงได้อธิษฐานขอพระเจ้า หันตาของเขา การจดจ่อความสนใจของเขาที่ได้ติดตามของ สิ่งที่เป็นของฝ่ายโลก สิ่งที่เป็นของเนื้อหนังสิ่งที่เป็นของอนิจจัง นะกลับมาในทางของใครครับในทางของพระเจ้าในทางพระวจนะของพระเจ้า หลายครั้งนะครับเราก็หลง ได้ครับ ตาเราอาจจะมอง นะครับซึ่งเป็น สิ่งสื่อที่ทำไมครับถูกชักจูงได้ง่ายเหมือนอย่างฮาวา ที่ไปมองผลไม้ที่น่ากิน นะแล้วก็งาม น่า นะนั่นคือทำให้ฮาวาได้หลงทางไป โอเค ขอต่อไปนั่นเป็นขอทรงรักษาชีวิตของ ข้าพระองค์ ขอที่7ครับขอทรงยืนยันข้าพระองค์ถึงพระสัญญาอยู่ในข้อที่38เราต้องการความมั่นใจ นะครับเกี่ยวข้องกับสัญญา พระสัญญาของพระเจ้าที่มีบันทึกอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ นะครับ ขอที่ท้ายข้อที่8ครับขอทรงหันการเยาะเย้ยนะครับ อยู่ในข้อที่39ขอทรงหันการเยาะเย้ยซึ่งข้าพระองค์คลั่นคล้ามนั้นไปเสียเพราะกฎหมายของพระองค์นั้นดี แสดงว่าผู้เขียนกำลังถูกศัตรู กำลังพูดเยาะเย้ย หลายครั้งนะครับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็พูดเยาะเย้ยดูถูกดูหมิ่นคริสเตียน ว่าสิ่งที่คริสเตียนทำ สิ่งที่คริสเตียนเชื่อเป็นสิ่งที่โง่เป็นสิ่งที่ ทำไมครับไร้สาระ นะครับแต่พระเจ้าทำไมครับพระเจ้าก็ทรง ผู้เขียนได้บอกไว้ให้เราทำไมครับ ให้เราพ้นหรือหันเราหันจากหลีกหนีนะครับจากสิ่งเหล่านั้นไป สุดท้ายก็คงขอรักษาชีวิตของข้า นะครับอยู่ในข้อที่40ขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์โดยความชอบธรรมของพระองค์ เรากล่าวว่านั่นเป็นคำอธิษฐาน9ข้อซึ่งเป็นคำอธิษฐานที่สวยงามซึ่งพวกเรา ทุกคน ที่เป็นคริสเตียนควรจะอธิษฐานทุกๆวัน มุ่งตรงไปที่เรื่องเดียว นะสิ่งที่เราขอทั้งหมดเพื่อ พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะได้เข้าใจปฏิบัติตาม ขอพระเจ้าพระคุณของพระองค์อยู่กับเรา และช่วยเราให้เราเข้าใจ รัก พระวจนะพระคัมภีร์ซึ่งเป็นถ้อยคำของพระองค์